สำหรับเหล็กที่บาง นะครับครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นขนาด ประมาณ1 มิล 2ตัวนี้ก็จะลอง สาธิตให้ดู ว่าเหล็กบางๆในต้องเชื่อมแบบไหน ครับก็ดูระยะเวลาในการตั้งหัวเชื่อมนะครับ ครับก็จะตั้งแบบ เบาๆแล้วก็ตั้งแบบ แป๊บเดียวใช้เวลาตั้งไม่นานครับโดยเฉพาะตอนที่ขนาดเราเชื่อมชนกันนะครับ ถ้าเป็นเหล็กบางวันนี้ตอนที่เราเชื่อมชนกันนะครับเราต้องยกให้เร็วมากเลยครับ เพราะมันจะมีช่องอยู่ครับ คือจะตั้งนานมันก็จะทะลุทันทีครับเดี๋ยวจะลองเชื่อมต่อสักนิดนะครับ ว่าต้องยกเร็วขนาดไหนครับ ก็ จะเห็นกันแล้วนะครับว่า ถ้าเป็นเหล็กบางอันนี้ยิ่งมาเชื่อมต่อชนมันนี้ครับต้องยกเร็วเลยครับ ครับจะตั้งนานไม่ได้เลยครับตั้งนานก็คือทะลุเลยนะครับก็ ต้องยกเร็วนะครับนี่เป็นเหล็กบางครับ